สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาจากใน Twitter นะคะ account ของคุณจริงนะคะ ตามภาพด้านล่าง ซึ่งเป็นคลิปสัมภาษณ์หนุ่ม TONY นะคะหนึ่งในเด็กฝึกสุดฮอตของรายการ Youth With You Season 3 ซึ่งทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยได้บอกน้อง TONY ว่า ในเมื่อคุณสงสัยว่าทำไมทุกคนถึงรู้ว่าคุณชื่อ TONY เราจะให้คุณดูคลิปนี้ค่ะ ซึ่งคลิปที่เขาให้น้อง TONY ดูนะคะ คือคลิปที่เหล่าซือ LISA นะ อุทานออกมาหลังจากที่น้อง TONY แสดงเสร็จว่าอู้ TONY ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ รู้สึกว่าเป็นแบบ EP ต้นๆเลย ซึ่ง react ของน้อง TONY ค่ะ หลังจากที่ดูเสร็จแล้วก็คืออู้ LISA มีการทำเสียงตามด้วยนะ ทีนี้staff ก็เลยถามต่อว่าทีนี้คุณรู้สาเหตุหรือยัง หนุ่ม TONY ก็เลยบอกว่า โอ้ ผมแค่จะบอกว่าผมเข้าร่วมรายการนี้ ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองชื่อ TONY เลยนะ แต่ทุกคนเรียกผมว่า TONY หมด ซึ่งมันตลกมากเลยครับ อ่ะก็เป็นว่าเด็กฝึกในรายการนะคะ แสดงว่าเด็กฝึกเรียกตามเหล่าซือน้อย LISA ของพวกเรานั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้6โมงเย็นทุกคนอย่าลืมติดตามรายการ Youth with You Season 3 กันด้วยนะคะทุกคน พอดีว่าทางรายการเนี่ยเลื่อนจากเมื่อวานมาเป็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามารอดูเหล่าซือ LISA กันวันนี้ พร้อมกับร่วมเชียร์ stage ของน้องๆเด็กฝึกไปด้วยกันนะคะ
啊，嗯。
Ooh, Tony.
哦，Lisa，妈呀！我就说我为什么进组，就我从来没有说过自己叫 Tony，每个人都在叫我叫 Tony，就很搞笑。